สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ scenwhite squishy นะคะ วันนี้นะคะเราก็มีสกุชชี่มาปล่อยนะคะ สกุชชี่ที่ไม่ได้เล่นแล้วนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นเจ้าสกุชชี่แพนด้านะคะ นี่เลยนะคะเป็น Squishy Factory นะคะทุกคน แบรนด์ของเขานะคะ ตำหนิก็เออหน้าหน้าเจ้าแพนด้านะคะ จะเป็นเออเหลืองๆนะคะ แล้วก็ จะมี รอยขีดแตกๆนิดนึงนะคะทุกคน ข้างหลังนะคะก็จะไม่มีตำหนิอะไรเลย แต่ว่าตรงนี้นะคะจะแตกๆนิดนึงเหมือนกันนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าสีมันก็จะแตกนะคะทุกคน ความ slow นะคะ ก็ยัง slow เหมือนเดิมเลย นี่เลยนะคะทุกคน เป็นสกุชชี่มือสองนะคะ อันนี้เราไม่ค่อยได้เล่นนะคะ คือเก็บไว้นานนะคะ หน้าน้องก็เลยเหลืองๆนะคะ อันนี้นะคะปล่อยในราคา ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เป็นของแท้นะคะทุกคน ต่อมานะคะก็จะเป็นเจ้าปลากระเบนตัวนี้เลยนะคะทุกคน เป็นของ Squishy Factory เหมือนกันนะคะ ปลากระเบนนะคะจะไม่ค่อยมีรอยตำหนินะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยเอามาเล่นเท่าไหร่ ก็จะมีตำหนิประมาณนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นท้องของเจ้าปลากระเบนนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน เป็นมือสองนะคะ สีเขาเพ้นแบบว่า เออ ละเอียดมาก มีกลิ่นหอมด้วยนะทุกคน นี่นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะปล่อยที่ราคา หกสิบ บาทเท่านั้นนะคะทุกคน ต่อมานะคะก็จะเป็นไอศครีมเค้กนะคะ เป็นสกุชชี่ของแบรนด์คริบุนะคะทุกคน ตำหนิก็จะเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าชิ้นมันใหญ่มากเลย นี่นะคะตำหนิก็คือเหมือนแบบว่าจะขาดแล้ว นี่เลยนะคะ แบรนด์คิวบุของจริงเลยนะคะ มีลายเส้นตรงนี้เลย นี่นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าเหมือนรอยทับนะคะ มันก็เลยเบี้ยวๆนิดนึงนะ แต่ความสโลว์นะคะ บอกเลยว่ายืนหนึ่งนะคะ ทุกคนนี่ แล้วก็ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ มีกลิ่นหอมมากๆเลยทุกคน คือแบบดีอะ ชิ้นนี้นะคะก็ขอปล่อยในราคา แปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะทุกคน ชิ้นต่อมานะคะก็จะเป็นเจ้า บัตเตอร์เบดโรบนะคะ นี่นะคะ เป็นขนมปังก้อนโตนะคะทุกคน รอยตำหนิก็จะเยอะอยู่นะคะ แล้วก็สีน้องก็จะลอกด้วยนะคะทุกคน ชิ้นใหญ่นะคะ ชิ้นใหญ่มาก อันนี้คือแบบนี่เลยตำหนินะคะ ราคาชิ้นละ แปดสิบ บาทนะคะ ชิ้นใหญ่เวอร์นะคะทุกคน ของสกุชชี่ทุกชิ้นนะคะ ก็จะมีแพ็กเกจครบเลยนะคะทุกคน นี่นะคะของเจ้า บัตเตอร์เบดโรมนะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะใส่แพ็กเกจเข้าไปให้ด้วยนะคะ นะคะก็จะเป็นแพ็กเกจของปลากระเบนนะคะ แล้วก็เจ้าโดนัทหมีแพนด้านะคะ แล้วก็จะเป็นแพ็กเกจของไอศครีมเค้กนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการปล่อยสกุชชี่มือสองนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถทักมาได้ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีนะคะ บ๊ายบาย